สวัสดีครับผมนะครับ มื้อนี้มีคีย์บอร์ดเข้ามาใหม่เด้อพี่น้องนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้ คีย์ยังขาวอยู่นะครับ สภาพงามเลยครับ เบิ่งความคมชัดไปนำกันนะครับตัวนี้ เป็นคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น PSR อี สี่ สี่ สาม นะครับ ตัวนี้เคยขายไปแล้วก็หลายตัวอยู่นะครับ พี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งรีวิวย้อนหลังได้นะครับ รุ่น PSR อี สี่ สี่ สาม เด้อพี่น้องเข้าไปเบิ่งรีวิวย้อนหลังได้ของบ่าวต้านะครับ แต่ว่าตัวนี้เขามาใหม่ๆเลยบ่ได้ test เสียง test หยังให้ ลูกค้าได้เบิ่งนะครับ เอาผู้ใดหาอยู่นะครับฟ้าวเลยเด้อครับ ตัวนี้งามแท้นะครับ เบิ่งความคมชัดครับ งามเลยครับตัวนี้ ตัวนี้บ่าวต้าเช็คเรียบร้อยแล้วใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันนะครับ บ่มีตำหนินะครับตัวนี้ แถมที่วางโน้ตให้นะครับตัวนี้ แถมที่วางโน้ตให้ไปเลยนะครับ เอาจังสีเนาะพี่น้องเนาะ หากผู้ใดนะครับ เอาภายในมือนี้นะครับ เอาภายในมือนี้มือนี้วันที่ มือนี้วันที่เท่าไหร่แม่
วันที่สี่
ผู้ใดเอาภายในวันที่สี่แถมขาตั้งให้นะครับ จำหอดมือกับบ่ได้นะครับ เอาจังสีเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเอาภายในวันที่สี่นะครับ สิงหาคมนะครับ แถมขาตั้งให้ตัวหนึ่งนะครับ ราคา เก้าพันแปดร้อย แถมขาตั้งให้ตัวหนึ่งนะครับ อ่ะผู้ใดภายในมือนี้เด้อพี่น้องเด้อ หากเลยวันที่สี่ไปนะครับ หากเลยวันที่สี่ไปก็จะได้เฉพาะชุดนี้นะครับ คีย์บอร์ดอะแดปเตอร์ แล้วก็ที่วางโน้ตให้นะครับ สภาพงามๆนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเครื่องเปล่าของมานะครับ เดี๋ยวบ่าวต้าจิ เซตระบบให้นะครับ หากลูกค้าใส่บ่เป็นนะครับ ลูกค้าใส่บ่เป็น เดี๋ยวบ่าวต้าอัดเป็นคลิปเป็นคลิปให้นะครับ การใส่งานนะครับของเครื่องนะครับ ให้พี่น้องทักไลน์มาก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ หรือว่าพี่น้องจิโทรมาก็ได้นะครับ เบอร์โทรของบ่าวต้านะครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องได้เห็นคีย์บอร์ดเขามาใหม่ๆนะครับ สภาพงามๆ ก็ขอบคุณอาจารย์ สุผู้สุคนเด้อครับ ที่ได้มาสนับสนุนคีย์บอร์ดบ่าวต้านะครับ ขายออกทุกมือครับ ขายออกเกือบทุกมือเลยเลยนะครับ แต่ว่าบ่าวต้าบ่ได้ลงรีวิวทาง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตอนนี้คีย์บอร์ดก็เหลือบ่หลายตัวแล้วนะครับ คีย์บอร์ดก็เหลือบ่กี่ตัวนะครับ แต่สีเหลือแน่เก้าห้าศูนย์อยู่หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็ เจ ห้าหนึ่ง เจ ห้าหนึ่ง บ่ทันได้รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เจ ห้าหนึ่ง เข้ามาโดนแล้วนะครับ แต่บ่ได้รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็เหลือ พี เอส อาร์ หกสี่ศูนย์ นะครับ หกสี่ศูนย์ ก็ขายไปแล้วนะครับ เอ้ย หกสี่ศูนย์ ก็ยังอยู่ขายแต่ห้าห้าศูนย์ ไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานส่งห้าห้าศูนย์ ไปพู้นแหละครับ ทางสงขลานะครับ ก็เหลือนี่ครับเข้ามาใหม่ๆเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดรุ่น PSR E สี่ สี่ สาม นะครับเบื้องด้านหลังครับ สามารถเสียบอ่าแฟลชได้นะครับแฟลชไดหรือ ยู เอส บี นะครับตรงนี้ นะครับ เสียบแฟลชได้ก็ได้เสียบ พอร์ต ยู เอส บี ก็ได้นะครับ ตัวนี้เสียบได้สองแบบนะครับ แล้วนี่ก็เสียบพวกเครื่องขยายเสียงได้คือกันนะครับ นี่ก็เป็นเสียบหัวอะแดปเตอร์นะครับ อ่ะงามๆครับพี่น้องตัวนี้งามเลยครับผู้ใดหาอยู่สภาพดีนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็สิมีกล่องให้ครับกล่องเป็นกล่องของเขาเลยนะครับ เป็นรุ่น PSR E สี่ สี่ สาม นะครับ ย้ำพี่น้องเด้อหากผู้ใดเอาภายในมือนี้นะครับ วันที่สี่อ่าสิงหาคมนะครับ หากผู้ใดเอาภายในวันที่สี่สิงหาคม วันที่สี่สิงหาคม เดี๋ยวบ่าวต้าสิแถมขาตั้งให้ไปเลยนะครับ ขาตั้งบ่ทันได้ออกมาให้เบิ่งอยู่นะครับเอาแถมให้ขาตั้งให้ไปนะครับ เฉพาะมือนี้เด้อพี่น้องเด้อหากเลยมือวันที่สี่ไปแล้ว วันที่ห้าที่หกบ่ได้แถมให้นะครับ เป็นโปรโมชั่นไปเลยนะครับ ก็ลืมมาออกมาโชว์พี่น้องนะครับว่าเป็นหยังนะครับ หากผู้ใดเอาแถมให้นะครับ สภาพงามๆตัวนี้นะครับเบนเดอร์พิทเบนใส่ได้ปกตินะครับ ทุกอย่างใส่ได้ปกติบ่าวต้าเช็คแล้วนะครับ เช็คแล้วก็มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ บ่ได้เสียบปลั๊กให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าเมื่อกี้บ่าวต้าก็ เช็คเซตระบบอ่าเช็คเครื่องเรียบร้อยแล้วว่ามันใส่งานได้ปกตินะครับ จอชัดเจนนะครับ หากพี่น้องมันหากมันบ่ทันได้ไปนะครับ หากมันบ่ทันได้ไป หากมันมีเวลาอีกนะครับ หมายถึงว่าอาจสิมือสองมือยังบ่ทันได้ไป บ่าวต้าว่างบ่าวต้าก็สิลงรีวิวให้เบิ่งแล้วก็รีวิวสภาพเครื่องให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ อันนี้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆก็เลยฟ้าวมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าเพื่อมีคนอยากได้นะครับ เพื่อมีคนอยากได้ฟ้าวฟ้าวต้องการด่วนนะครับ ราคา เก้าพันแปดร้อย รวมส่ง ราคา เก้าพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ ย้ำนะพี่น้องเด้อหากเอามือนี้ได้แถมขาตั้งฟรีไปนะครับ หากพี่น้องอยู่ใกล้นะครับ เขตสมุทรปราการบางพลีนะครับ สมุทรปราการบางพลีนะครับกมที่สิบหกถนนบางนาตราดกมที่สิบหกนะครับ เอิ้นง่ายๆนะครับ อยู่แถวบางโฉลงนะครับ แถวบางโฉลง ผู้ใดอยู่ใกล้แถวบางโฉลง หรือว่าทางชลบุรีระยองผ่านมาถนนบางนาตราด สามารถแวะมาเบิ่งได้นะครับ คีย์บอร์ดตอนนี้ก็ หาก หากพี่น้องสนใจตัวไหนก็ลองโทรมาถามกันก่อนได้นะครับ ลองมา test เบิ่งกันได้นะครับ บ่าวต้าอยู่เป็นในหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อบ่บ่บ่มีร้านครับ อยู่ในหมู่บ้าน พี่น้องเขามา เช็คมามาเล่นเบิ่งได้นะครับ อยู่ในบ้านเลยครับ เป็นบ้านของบ่าวต้าเองนะครับ อ่ะสภาพงามๆครับ คลิปนี้นะครับ อยากอัดโดนๆนะครับ อัดคลิปโดนๆนะครับ อ่ะเบิ่งความคมชัดอีกนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ความคมชัดชัดแจ๋วเลยนะครับ สภาพงามครับตัวนี้ เห็นบ่ไล่ขังเทิงไปก่อนซ่าๆนะครับ เบิ้งหม่องจอลำโพงครับ ลงมาข้างล่างนะครับ เบิ้งริมครับ ไล่เบิ้งริมไปทีละหน่อยนะครับ ชัดเจนเนาะ ภาพมุมสูง โดยรวม ย่างอ้อมไปด้านข้างนะครับเบิ้งด้านหลังไปนำ ให้เห็นกันชัดเจนไปเลยนะครับตัวนี้สภาพเขามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ ย้ำพี่น้องเด้อครับย้ำแล้วย้ำอีกหากพี่น้องเอาในภายในมือนี้หรือจองมือนี้นะครับ บ่าวต้าจะแถมขาตั้งให้นะครับหนึ่งโตนะครับ แถมขาตั้งฟรีให้หนึ่งโตหากพี่น้อง โอนมัดจำหรือว่าเอาภายในมือนี้วันที่สี่สิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก บ่าวต้าจะแถมขาตั้งให้นะครับหากเลยไปวันที่ห้าไปแล้วนะครับบ่ได้แถมเด้อพี่น้องเด้อ สภาพงามๆครับ เบิ้งจออีกนะครับเบิ้งจอ จออ่ะมั่ว อ่ะเห็นไหมครับ บ่ได้เสียบปลั๊กให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับหากคีย์บอร์ดมันยังอยู่นะครับมือสองมือถ้าบ่าวตามีเวลาเดี๋ยวบ่าวตารีวิวเรียนให้เบิ่งนะครับ ว่ามีจังหวะหยังแน่นะครับตัวนี้เล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้นะครับลงเสียงแต่งเสียงพิณเสียงแสกเสียงหัวซองซ้อได้นะครับตัวนี้ เป็นเสียงแต่งนะครับ โทรมาสอบถามกันได้ครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามนะครับ หรือว่าสิเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามคือกันครับ ฝ้าวเลยครับตัวนี้งามครับ พี่น้องสามารถไปเบิ่งรีวิวย้อนหลังได้นะครับรุ่น PSR E สี่ สี่ สาม นะครับบาตาใส่เสื้อสีแดงนะครับที่นั่งเล่นนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็สิขอไว้ส่ำนี้ครับ จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม